I'm ahead of the game. I'm ahead of the game. I'm ahead of the game. Well, the phone is always ringing. I'm calling.
สวัสดีครับพวกผมช่องสมใจนึก ชาแนล วันนี้น้องๆมากี่คน1 2 3 4 5 6รวมเจราด้วยเป็น7ก็จะ ฝึกให้วิ่งเป็นด่านเลยฮะ วันนี้มีหมด4ด่าน ด่านแรกก็จะเป็นแบบนี้ ให้น้องวิ่งมานี่ เอามือมาแตะกลวยนี้ วิ่งกลับไปแตะกลวยนี้แล้วก็มาด่าน2แล้วก็ให้วิ่งตามลูกศร แล้วก็ฟันสไลด์ฟันปลาแบบใหญ่ แล้วก็ มาด่าน3วิ่งซอยขา แล้วก็ไปวิ่งเดินหน้าถอยหลังตามเลข อ่ะเก็บมาเลย แตะครับ กลับไปแตะ ไปด่าน2เลย วิ่งไปเลย ตามนี้ดูทุกคนดูไว้ มา เห็นไหมแตะอ้อยอย่าผิด ดูไว้ดูคนที่ไปก่อนเลย เดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังเก็ตเดินตามเลขไม่ต้องวิ่งวิ่งกลวย เอางั้นก่อนก็ได้แล้วกลับมา เลย ไอ้ออยอย่าเข้าสุกาบาทถอยขาข้าง ถอยขาข้างทั้งหมด สไลด์มา สไลด์ข้างไปเหมือนเดิม ตามลูกศรวิ่งตามลูกศรไปสไลด์ข้างไป วิ่งมานี่เบอร์3ไปสไลด์ข้าง ถูกต้องสไลด์ข้างทั้งหมด ใครไปสีไหนก็ได้เอาแถบเดียวพอ สอยข้างสอยข้างเหมือนเดิม ทุกคนผิดไปเลยนะมีกันคนเดียวถูกเนี่ย ดูใจให้ทำแบบนี้ สอยข้างไปกลับไป มาสอยข้าง เดินหน้าถอยหลังเบอร์1ถอยเดินหน้า ถอย เดินหน้า3ถอยมา1เลยกลับมา1เดินไป4กลับมา1ไป5กลับมา1แล้วก็นู่นเลยไปต่อแถวที่เดิมกลับไปเลยสีฟ้าไม่ต้องแล้วแต่คนถนัด ถ้ามาพร้อมกันจะให้วิ่งพร้อมกันไป สีไหนก็ได้เดินหน้าถอยหลังไป3ถอยหลัง ไป4ถอยหลัง ไป5ถอยหลังแค่นั้นแหละแล้วกลับไปที่เดิมที่ฝึกโอเคผ่านถูกต้องสีไหนก็ได้มาเลย มาเลยมาเลย ดีมากแตะ ไปเลยเนี่ยเข้าเบอร์2เลยวิ่งเฉียงไปเลยไม่ต้องไปเบอร์2ก็ได้วิ่งเฉียงไปเลยอันนั้นแค่บอกว่าด่านเฉยมาตรงวิ่งไปเลย ไปแตะเร็วขี้ติดตูดเลยเข้าเลย เข้านี่ตามลูกศรเลยไม่ต้องไปนู่น อันนั้นแค่ทำด่านเฉย ไม่เคยถูก เนี่ยดูด้วยสุดท้ายเขาให้วิ่งข้างหน้าด้านถอยหลังนะดูด้วยนะ สีอะไรก็ได้ถ้าไปทันเขาก็ไปทำสีฟ้าเลย ไปทำสีฟ้าเลยไปสีฟ้าเลยเดินหน้าถอยหลังอันไหนก็ได้เดิน เบอร์3มาถอยมา1ไป ไป เห็นไหมสีไหนก็ได้ถ้าทำเร็วมาเร็ว ดีมากลูกเดินมา ด่านใหญ่ครับถอยข้างไปสีฟ้าก็ได้ถ้าสีฟ้าก็ได้ถ้าเขาไม่ครบเดินหน้าถอยหลังเหมือนเดิมเบอร์1เดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลัง ไม่ใช่เดินหน้าถอยหลังมาที่ทำสีเหลืองอ่ะ ที่แบบทำสีเหลืองทำอ่ะเดินด้านตรงหันหน้าไปนู่นเดินเบอร์2ถอยอันแหละ3ก็ถอยมา1ดังสีเหลืองเลย ไม่ต้องรอห้องสีฟ้ามีคนแล้วมาเลย ดีมากมัมไปสิเบอร์5มา1แล้วกลับไปเริ่มต้น ไปเริ่มต้นเลย เข้าตรงนี้ดังเข้าตรงนี้ เอาไว้มา แตะ เนี่ยดูพี่เกตพี่เกตน่าจะรู้แล้วล่ะ อันนั้นไม่สนใจมันเป็นแค่ด่านบอกว่าด่าน2อย่าเข้ากระบาดนะเดินใครเข้ากระบาด วิ่งปิดสีฟ้าก็ได้พี่เกตวิ่งอยู่ไม่เห็นเหรอ ไปออกตรงเบอร์เด็ไปตรงเลขไปตรงเลขไปตรงเลขไปนู่นเลยไปด้านนอกด้านในชนกัน นั่น โอเควิ่งไป ชนะ แพ้หรือชนะ แล้วแต่คุณ เป็นเราเหรอเราก็เลือกตรงนี้เพราะมันใกล้กว่ามันล่นกว่า มันจริงแล้วมันไม่ล่นหรอกเพราะว่าไอ้นี่มันแคบกว่าเรานะมันถึงก่อนเราต้องไปอันถูกไหมเพราะมัน6อันเราทะแยงอย่างนี้ระยะทางเราใช่แต่ว่า อุปกรณ์มันไวกว่าเรา6เท่ากันแต่มันย่นกว่าเราไง ไม่เป็นไรหรอกเพราะไงก็จะถูกสับ รอบแรกจะวิ่งทุกคนไงรอบ2ต่อไปทุกคนต้องสับฝั่งกันเข้าใจป่ะ เพราะจะไม่ให้วิ่งที่เดียวตลอด เดี๋ยวผมไปยืนนู่นแล้วเต็มตัวนะ อย่ารู้ว่าเดี๋ยวบอกว่าใครแพ้ใครชนะดูที่วิดีโอได้
ไม่ใช่ชนะนะเด็ก
อาการเป็นไงอาการเป็นไง พร้อมยัง แน่ใจพร้อมแล้ว เดี๋ยวผมนับเหมือนเดิมนะ โอ้ยสีเหลืองนะ สีเหลืองจำไว้จบที่สีเหลืองเกตสีน้ำ เกตสีฟ้า1 2เริ่ม เอาแล้วครับ เดินหน้าถอยหลัง ตามเลขเลย ไปเร็ว มา มาเลย1 2 3 4ถอย5ถอยแล้วกลับไปเลยกลับไปเลย นะ1 2มา3ไป4กลับไป1เอ้ยอ๋อโดนตัดคะแนนแล้วทีมเกตโดนตัดคะแนน ไอ้ดังพลาดไม่ยอมเบิกเบอร์5พลาดไป1แล้ว เอาแล้วนี่คะแนนเท่ากันแล้วเพราะไอ้ดีเจจะทำพลาดไอ้ดังทำพลาดไม่เอาเบอร์5อ้าวทีมพี่เกตนำอีกแล้วไอ้ดีเจถึงเตะกลวย เรียบร้อยทีมพี่เกตได้คะแนนนำอีกแล้ว 2-1 มัมไปกลับไปเลยดีเจเบอร์5ต่อไป อ้าวคนดังมาแล้วครับ 1 2ไอ้กันพลาดดังพลาดอีกแล้วเบอร์2หาย กลับไปเบอร์2ใหม่เบอร์2ใหม่พอคุณเบอร์2คุณไม่ทำอ่ะ เบอร์5ไม่ไปเหรอ เบอร์5ไม่ยอมไป เบอร์2พลาดเบอร์5ก็พลาด ไอ้ดีเจมาแล้วเนี่ยไม่มา คะแนนเท่ากันแล้ว2มา3มา3กลับไป4กลับมา1กลับมา1ไปผิดอีกแล้วโดนตัดคะแนนอีกแล้ว เอาแล้วกลับมานำอีกครั้งทีมพิเกตนำอีกครั้งหนึ่ง ทีมพิเกตนำอีกครั้งหนึ่ง2 3 1 4 1 5เป้า รอบสุดท้ายแล้วครับรอบสุดท้ายแล้วอยู่ที่ดีเจดีที่หม่ำแล้ว1ไป2มา1มา3 1มา4 1 2กลับไปเลยหม่ำ3 4 4กลับไป1กลับไป1ไป5ไป เอาแล้วผลแล้วพี่อ้อย <laughs> พี่อ้อยจำนวนละ2ดิแกไป3เงี้ย
ผมไปส่งแล้ว
เฮ้ย2แกไม่มา1ไม่รู้อ่ะวิดีโอมันบอกอ่ะเดี๋ยวกลับไปดูที่บ้านเดี๋ยวก็รู้เอง เรียบร้อยครับ โอเคยอมจำนนครับ ทีมของสีฟ้าชนะ2-2เอ้ย3-2ครับ เอ้ย4-2เป็นทีมของน้องออยอีกแล้วทีมที่แพ้เป็นทีมของน้องออยอีกแล้วนี่ครับน้องออยครับน้องออยไม่เคยถูก <laughs> อ้าว ว่าไงทุกคนจะต้องถูกอะไร
อะไรครับไม่ได้ออกกำลังกาย
ใช่ ถ้าถูกทำโทษจะถูกตรงกาย
เข้าดิ
เออ
ธรรมดา
ธรรมดา ได้
แม่อ้วกออกตาย มึงอย่าทำสกปรกนะมึงอ้วกเสร็จแล้วปากเปิดเช็ดเรียบร้อย
กี่ทีครับกี่ที
แม่งผมเข้ามาเดี๋ยวก่อนนะจ้ะ
โอเคเยี่ยม เป็นไงบ้างเดี๋ยวสัมภาษณ์แล้วเป็นไง
โหไม่ช่วย
พูดได้พูดเลย
ปวดขา
บอกไปเลยบอกกล้องแล้วผมปวดเปียก
เป็นไงบ้างหัวหน้าทีมเป็นไงบ้างครับ
ไม่ต้องกลัวเหนื่อยคนอื่นเขาก็เหนื่อย
เอาน้องคนดังเป็นไงบ้างครับ
จะร้องไห้แล้ว
เป็นไง
จะร้องไห้แล้วเจ๊ด้วย
เหนื่อยเป็นไงบ้าง
เอาอย่างนี้เลย
อันเนี้ยเป็นไง
4-2เลยใจ
เป็นยังไง
ให้เจ๊อยู่ค่ายออยที่เหลือ4 คนเลย
<laughs> 2-4
ไอ้เจ๊สองไอ้ออยไอ้ ดังไอ้เนี่ย
อ้าวฟังนะ2-4แกอยู่พี่เกต
แต่ว่าให้หายใจก่อน
ให้ใจก่อนในเวลา2 นาที ไปนู้นก่อนไปนู้นก่อนมาไปนู้นก่อนมานี่เร็ว
ให้ทีมออยวิ่ง2 ครั้งทีมวิ่งแค่คนละครั้งพอเพราะ4 คนนี้10วิ่ง2 คน
สำหรับ2 คนเนี้ยต้องเพิ่มความเร็วขึ้น
วิ่ง2 รอบอ่ะ
สำหรับ
วิ่งแค่รอบเดียวจบ
ภาวะออยกับเกตแต่เพิ่มความเร็วขึ้นแต่ให้พักก่อน2 นาทีพี่หนุ่ยใครมีเวลาจับเวลาให้หน่อย จับเวลาเหนื่อยพอเวลาพัก2 นาทีเอา2 นาทีจริงๆนะพอ2 นาทีปุ๊บต้องมาเตรียมแล้วนะทุกคนเลย
ตอนนี้5 นาที
โอเคให้เขาเตรียมพร้อมก่อนพัก2 นาทีแล้วเราชมช่วงต่อไปฮะว่าทีมไหนจะชนะระหว่างน้องออยกับน้องเกต2 คนแล้วก็น้อง ที่แข่งเมื่อกี้เนี่ย4 คนเท่ากับว่า4-2 ลุมนะฮะ4 ลุม 2 คนทำเวลาดูซิว่า2 คนนี้จะหนี4 คนนี้ได้ไหม โอเคนะฮะเดี๋ยวชม พร้อมนะครับคู่นี้ มาไงออย
ถ้าทีมนี้แพ้ ลุกนั่งคนละ20
ฟังนะ
แพ้
คนละ10
ตบดีกว่ากระโดดตบคนละ15พอ
15
โดดตบคนละ15
ฟังพี่เจทีนี้ฟังให้ดีนะเขาพี่หนุ่ยว่าไง
ถ้าทีมนี้แพ้
ถ้าทีมผมแพ้ก็โดนตบ15 ที
ดังเป็นหัวทีมนะดังการเป็นหัวทีมนะ
ใครเป็นหัวหน้าเพื่อนหัวหน้า
ไม่รู้
ให้กัน
พวกมึงยกมือเลยใครให้ใครหัวหน้า หัวหน้ารับผิดชอบไป20 ครั้ง
อันนี้ชี้ไม่ชี้ก่อนเลย
ใครหัวหน้า
ไอ้ออยไม่เคยถูกไม่กล้าหรอก
คนเดียว25ลูกทีม20
โอเคนะ เดี๋ยวบอกมาอย่าบอกมาใหม่นะไปดีคุณการนี่เข้ากลวยเลย3 2 1เริ่ม มาแล้วครับเขาจะแข่งกัน ฝั่งทีมน้องเกตเขาจะแค่หนเดียว ไอ้คุณดังไอ้คุณทีมคุณกันแค่หนเดียวคุณเกต2 เที่ยวต้องไปให้ทันเบอร์5กลับไปเลย มาแล้วครับ สไลด์ข้างมาคุณออยสไลด์ข้างด้วย1 2กับ1 3กับ1 4กับ1 5แล้วก็ไปเลย5หาพี่เกตเลย เอาเว้ย4-2ใครชนะเดี๋ยวรู้ผลออยเลยเที่ยวนะ อย่าประมาทอย่าประมาทนะไอ้กันไอ้ดังตัวไว ไอ้ดังมันตัวไวของทีมที่สุดในทีมเบอร์5ด้วย โกงไม่ได้นะวิดีโอถ่ายเอาเลยเว้ย4-2ใครโดนทำโทษวะ1 2กับ1 3กับ1เอาเลยเว้ยไอ้นี่คนสุดท้ายเว้ยไอ้ตัวนั้นไอ้ดีเจสุดท้ายมึงแพ้มึงซวยอ่ะ เอาไว้ไล่จี้ตูด เรียบร้อยครับเรียบร้อย นุ้ยเรียบร้อยครับทีมมาเที่ยวเรียบร้อย <laughs> 4-2เรียบร้อยครับ ทีม4เรียบร้อยแพ้รับคาบ ทำรอบเดียวสู้2คน2รอบไม่ได้
ให้โอกาสหายใจก่อนแล้วเที่ยวกัน
อ้าว แล้วโดนรับความจริงจากการพ่ายแพ้นะ โดนเท่าไหร่โดนอะไรโดนอะไรโดนทำอะไร
โตโต
หัวหน้าเขาแบบ
โดน ตบพื้นอยู่กับที่ โดนตบพื้นโดนกระโดดตบอยู่กับที่กี่ที20
แต่พาทีมไปยิงให้หน่อย
ทีมนี้พี่ดุยทีมชนะ
ทีมชนะก็ได้รางวัลเหมือนกัน นั่งคนละสิบ
<laughs> นี่ดูหน้าไอ้นี่เลย <laughs> รางวัลอะไรวะ
นั่งคนละสิบ
ไอ้ไม่เคยถูกบอกว่าตั้งแต่ได้รางวัลดี
ไอ้นี่ว่าทีมที่ชนะโอวีคนละ20ไป
มาทำเลย ฉลาดเอาไหม วิ่งแบบเขาเปล่า ไม่ไหวอ่ะวิ่งซิกแซกอ่ะ
ต่อ
เอาตากลับบ้านเลยไปเล่นเกมมากแต่ตาครับฉลาดไม่ยอมเอาสักรอบไหม ลองด่านหนึ่งก่อนไหมรอบเดียวพอโชว์ได้โชว์ความเร็ว ไม่โชว์ความเร็วหน่อยเหรอ สปีดไฟอ่ะวิ่งแตะเขียววิ่งกลับ
ลอยดีใจหน้าตาไม่ต้องแสบตา
ยินดีใจด้วยได้รางวัลอื่น
เหี้ยเลยเหี้ยไอ้เหี้ยนั่น
ที่ดังเคยทำอ่ะ
เฮ้ยสภาพแสบตาอย่างเงี้ย
แต่ไอ้จาคนแรกก่อนเลยจาไอ้จาเจ็บก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว
พี่จ่าตัวพลาดเนาะ
ฮะ
ตัวพลาดด้วยผมเห็นอ่ะ เวลาวิ่งอ่ะตัวพลาดสุด
พูดอะไรพูดไป พูดใหม่
พี่จ่าตัวพลาด
เอาละมึงเรียบร้อยลง YouTube ไปจาอ่าน <laughs>
พี่จ่าพี่กลับ2 ทุ่ม
อะไร
ใช่ไหมครับ
ฮะ
ผมต้องกลับ2 ทุ่ม
เอาเขากลับ2 ทุ่มทุกคนแล้วครับลูกเอาพูดเยอะไปเสาขาวนู่นนะครับเสาขาวนะไม่เสาขาวนะฮะดีเจไปแพ้ไปเสาขาวนู่น
อ๋อ
รอบหนึ่งวิ่งไป
รอบนึงเหรอ
วิ่งแล้วกลับมาเลยไปรอบเดียวไปให้ไวด้วยวิ่งเหมือนแบบว่าโดนไล่กัดตูดอ่ะ
ก็
ครับ
โอ้โหพื้นไม่เท่ากันวิ่งไปข้อพลิกเลย
<laughs> เฮ้ยนี่ไอ้เล็กใช่ไหมน่ะไม่ใช่มา ไอ้นู่นน่ะไอ้นู่นน่ะไอ้บัตรใช่ป่ะนั่นน่ะไอ้บัตรสีเสื้อขาวป่ะโชค อ๋อในบัตรเนี่ย ไอ้บัตร เอากลับเลย โอเค เดี๋ยวผมจะให้น้องก็ทำใหม่ อีกสัก ข้างขวา5แล้วก็ข้างซ้ายอีก5แล้วก็สับมง5รวมแล้วเป็น15นะ เอาอะไรก่อน ข้างซ้ายก่อน5ครั้งนะฮะ ไม่เคยถูก ทีแรกก็เบ๋แล้วฮะข้างซ้าย สมชื่อจริงๆไม่เคยถูก มันเป็นอะไรของมันก็ไม่รู้
กล้องไม่อยากจะเล่นด้วยนะ
เออกล้องไม่อยากเล่นด้วยเลย
<laughs> กล้องไม่อยากจะเล่นด้วย
ฮะ 1 2 3 4 ได้4
กล้อง
5ได้ข้างขวาแล้วเป็นข้างขวาแล้ว ขวา 1 2
หนักแน่น
โอ้ย
ผมไม่ได้อยู่ใน กติกา
ไม่เคยถูก
ตีนเบี้ยวพ่อตีนเบี้ยว
เอาไม่เคยรับ
ไอ้ดัง ตีนเบี้ยวไอ้ดังตลอด แปะ นับหน่อยว่าได้กี่รอบแล้ว
พอมาก 2แล้ว 3แล้ว
7
โอเค ก็เอาไว้ให้นี้ก่อนฮะสำหรับช่องสมใจนึก Channel วันนี้น้องๆเก่งทุกคน นี่พยาไม่เคยถูกเหมือนเดิม ไม่เคยถูก
ไม่เคยถูก
น่าอายนะโอเคไว้เจอกันใหม่ครับคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ